นี่คือจิตวิทยาสายมืดในการทำให้คนคิดถึงคุณและภาวะพะวงถึงคุณตลอดเวลา มันคือเทคนิคของ push and pull ครับนั่นคือการผลักและการดึง คือเวลาที่เขาให้ความสนใจคุณเนี่ยให้คุณก็ให้ความสนใจเขาแบบสุดๆเลยนะครับดูแลเอาอกเอาใจแบบสุดๆครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาเริ่มเงียบให้คุณเงียบด้วยเหมือนกันครับคุณไม่ต้องสนใจกลับมาโฟกัสในชีวิตของตัวเองครับแต่เวลาเขาเข้ามาในชีวิตก็ให้คุณ act art กับเขาเนี่ยใส่ใจแบบสุดๆดีแบบสุดๆแต่พอเขาถอยเนี่ยให้คุณถอยออกมาเช่นเดียวกันครับสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเอ๊ะสงสัยว่าทำไมเวลาเขาห่างทำไมคุณไม่ตามนะครับมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าหรือคุณมีคนใหม่หรือคุณมีคนอื่นเอ๊ะแต่ว่าเวลามาคุยกับคุณเนี่ยแต่คุณก็คุยดีด้วยเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ามันมีความสับสนในอารมณ์ครับและมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสับสนว่าคุณเป็นยังไงกันแน่และจะตามติดชีวิตของคุณมากขึ้นตามดูชีวิตของคุณมากขึ้นและภาวะพะวงชีวิตของคุณมากขึ้นครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ